ที่เข้าร่วมการแข่งขันครับสำหรับเยาวชนหญิง ยู สิบสี่ ครับ เสียแตงและครอบครัวน้องนับตังครับ และขอขอบคุณฮะ ชายโสดครับสมส่วนนุ่มกลางครับที่สนับสนุนถ้วยรางวัลให้กับ ยู สิบสาม ครับรวมถึงท่านพงสุวรรณ พงพา วัชรพรนะฮะ อ่านผิดขออภัยถูกไหมฮะผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับและรองสุวลีเจริญสุขครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับมาชมเกมกันครับแม่หลังจากไม่ได้ยินเสียงบรรยายผมไปหลายๆนาทีครับทุกๆคู่ทุกๆรางวัลตอนนี้ฮะ มาครับแล้วจิ้ม เอาละครับตอนนี้ครับ ลำดับตอนนี้เราเรียงให้ดูอย่างนี้เลยครับสาวโซไอลำดับทีมของ เยาวชนหญิงนะฮะ อันดับหนึ่งตอนนี้เป็น พี เอส ครับคะแนนแบบเรียลไทม์ครับ อันดับสองนี่เป็นบัวใหญ่ครับอันดับสามนี่เป็น เอ็ม วี Kick อันดับสี่ พี เจ อันดับห้าบ้านเยาวชนบ้านเดือและอันดับหก เจ อีทก๋วยเตี๋ยวเป่าปากครับ ตารางคะแนนแบบนี้เลยครับยังคงถ่ายทอดสดออนไลน์ยาวๆตลอดทั้งวันครับสนามหนึ่งแฟนคลับ FootballAcademy สอง Facebook และ YouTube ครับส่วนสนามที่สองครับจะเป็น YouTube แฟนคลับ FootballAcademy สองเหมือนกันครับเข้าไปติดตามได้ทั้งสองช่องทางครับ เอ่อเรามีรางวัลและเงินรางวัลนะฮะได้ยินข่าวว่าเงินรางวัลเยาวชนหญิงนี่โอ้โห ที่หนึ่งได้สี่พัน สามพันโอ้โห ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยครับอันดับสอง สองพันอันดับสาม หนึ่งพันอันดับสี่ ห้าหมื่นโอ้โหอะไรจะเอาเลยครับอันดับสี่แปดร้อยเอาละทีครับเฮ้ย ห้าร้อย ห้ากับหกห้ากับหกได้ห้าร้อยโอ้โห ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ เสี่ยแตงและครอบครัวน้องนับตังครับที่สนับสนุนรายการของเยาวชนหญิง ยู สิบสี่ ครับโอ้โหครับ
เป็นฟาวครับผม
ได้เงินรางวัลเยอะจริงๆครับ เยอะกว่าเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับอย่าพูด
เป็นฟรีคิกของสิงห์ประเดิกครับ อันนี้มาต่อครึ่งหลัง ต้องขอโทษที่จบไลฟ์ไปแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้ฮะโอ้โห ฮะ อะไรลูก
เบอร์สิบ
อะไร
แป
บอลบอลอ่า
ดของ
เก้าทำอะไรเก้า โอ้โหครับสิงห์ประโดกปวดหัวพร้อมกันทั้งทีมครับสิงห์ประโดกปวดหัวทั้งทีมครับเป็นอะไรครับสิงห์ประโดกครับ
ซุป เปอร์ เซ ฟ
โอ้โหเมื่อกี้นี่ปวดหัวทั้งทีมเลยครับ อ่ะมาชมเกมในสนามของบรรดาของเยาวชนหญิง ยู สิบสี่ ก่อนครับ ยกมาครับ เยาวชนหญิง ยู สิบสี่ ครับตอนนี้ มากันต่อ เออ โอ้โหครับ
เป็น
กันยาวๆครับสู้กันแบบยาวๆสู้กันแบบสุดๆครับ ทางเอาแล้วสิครับสกอร์ตอนนี้ที่ เยาวชนหญิงอยู่ที่ยังศูนย์ศูนย์ครับ เออ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับ คือลุ้นนะฮะลุ้นตอนนี้คือคือทุกนัดทุกคะแนนทุกประตูมันมีความหมายแล้วโอ้โห ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับแม่ต้องบอกว่าเป็นไปได้จังไหนครับเออ ครับ เอาละครับตอนนี้ครับ หลายๆคนนี่สู้กันแบบสุดๆแล้วครับตอนนี้ฮะ เอ เดี๋ยวเราขึ้นมาให้กำลังใจช่างกล้องเราก่อนครับหลังจากห่างหายกันไป เอาเลยกินเลยลูกให้กินเอามากิน พอครับครับสิบสองคลิปเรายังไม่ได้ทำ เอาละครับยาวๆ เยี่ยม อ่ายาวๆกันไปครับ เอาแล้วครับ เออคอมเมนต์มานะฮะเราอ่านนะฮะแต่อย่างว่าครับ <laughs> เอาละสิครับตอนนี้ฮะ โอ้โหครับ ทีมวีคิก ทีมวีคิกมาแล้วยังไง แล้วโอ้โหมีโอกาสขยับคะแนนตัวเองด้วยนะฮะ แม่ ตอนนี้เอ็มวีคิกนี่มีเจ็ดคะแนนนะฮะหากชนะนี่ขยับขึ้นไปเป็นสิบคะแนนนี่ จะไปเป็นอันดับสองร่วมชั่วคราวเลยครับตอนนี้ เอาละสิครับมันเป็นนัดสุดท้ายแล้วครับทุกอย่างมันมีความหมายครับ เอาละครับลงมาแล้วโอ้โหเฮ้ยแถวสองแถวสองโอ้โหเจอีก ยังไง แล้ว แล้วแม่ ยังไง ยิงโอ้โห ยิงโอ้โหแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ เอาครับมีสกอร์ฝั่งนั้นแล้วฮะ เอาครับตอนนี้ยาวไปยาวแล้วยังไงครับตอนนี้ฮะ โอ้โหขอเวลาหายใจหายคอครับช่วงนี้ใช่ไหมครับเทพบุตรต่อยต่อย ต่อยต่อย วันนี้นี่ต่อต่อยทำงานทั้งวันครับเดี๋ยวมีอาชีพต่อต่อยครับ มากันได้อยู่ครับตอนนี้ มันได้ไหม สูสีดูดีกันเลยเกินครับ ครับ ครับอันนี้มันเหลือแค่คู่เดียวก็จบแล้ว สายชัดสายชัดเต็มไหมลูก
อ่า
โอเค เอาไว้นั่นเอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละโอเค แล้ว แม่กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์เป็นที่ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ สำหรับแม่ต้องบอกสูสีกันเหลือเกินครับตอนนี้ครับ
โอ้เรียบร้อยพอสามศูนย์
เอาละสิครับสนามนี้ครับ เอ็ม วี คิก เอ็ม วี คิกกับ เจ อี ครับยังเสมอกันอยู่ครับตอนนี้ครับ ศูนย์ศูนย์ ครับ ต้องบอกว่าคะแนนแบบเรียลไทม์ตอนนี้นี่ถ้าจบแบบนี้นะฮะ ถ้าจบแบบนี้ เจ อี จะมีเพิ่มมาหนึ่งคะแนนครับ อืม อืมครับตอนนี้ครับ ทีมที่แข่งจบไปแล้วตอนนี้ในทีมเยาวชนหญิงนะฮะ ก็จะเป็น พี เจ พามาโนนสูงแอนชายโสดนะฮะที่จบไปแล้วครับ กับ พี เอส ครับ กับ พี เอส Soccer Academy ครับที่จบไปแล้วครับ พี เจ แอนชายโสดมีหกคะแนนครับตอนนี้คะแนนอยู่ในอันดับที่สี่ครับส่วน พี เอส Soccer Academy ตอนนี้นำเป็นอยู่หนึ่ง นำเป็นอันดับหนึ่งอยู่ครับตอนนี้ มีอยู่สิบเอ็ดคะแนนครับ ผู้ท้าชิงโดยตรงครับโรงเรียนบัวใหญ่ครับในคู่ต่อไปนี่เลยครับ อยู่ที่บัวใหญ่เลยครับตอนนี้ครับ จะกระชากแชมป์ไปได้ไหมครับแหม เพราะว่าตอนนี้ต้องลุ้น เอ็ม วี คิดนี่ตอนนี้ต้องบอกตรงๆตอนนี้ลุ้นอันดับสองอะ ลุ้นอันดับสอง เอา เอาไฟดับไฟดับ ไฟดับใครเตะปลั๊กไฟ ใครเตะปลั๊กไฟตรงนั้นเก้าเก้าไฟดับหมดเลย ไฟดับหมดเลย ใครชนะลูก
เอเป็ดย่างครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
จบแล้วเลยใช่ไหมพ่อ
ปิดย่างไปปิดไลฟ์แล้วรอเลย
จบเลยเนาะ
อ่ารอคู่ต่อไป